สวัสดีครับทุกคนผมแม็กนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมจะมาบอกรายได้นะครับที่ผมได้จาก YouTube นะครับสำหรับคลิปวิดีโอที่ได้ หนึ่งแสนวิวนะครับว่าผมได้รายได้จากคลิปวิดีโอ หนึ่งแสนวิวเนี่ยได้เท่าไหร่นะครับที่ได้จาก YouTube นะครับได้กี่บาทนะครับสำหรับคลิปวิดีโอที่ได้ หนึ่งแสนวิวนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูพร้อมๆกันนะครับในแอป YouTube Studio นะครับผมจะเข้าแอป YouTube Studio นะครับผมจะไม่เช็คหลังบ้าน YouTube นะครับเพราะว่าในแอปก็สามารถดูได้เช็คได้ทุกอย่างเหมือนกันนะครับเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันนะครับสำหรับรายได้ที่ได้จาก YouTube กับคลิปวิดีโอที่ได้ หนึ่งแสนวิวครับผมไปกันเลย
โอเคนะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ในแอป YouTube Studio แล้วนะครับทุกคน เดี๋ยวจะยกตัวอย่างให้ดูคลิปหนึ่งนะครับที่ผมได้เกินแสนวิวนะครับหรือว่าหลักแสนวิวนะครับว่าผมได้รายได้เท่าไหร่นะครับสำหรับคลิปหนึ่งแสนวิวนะครับคลิปเดียวนะครับ ผมจะยกตัวอย่างให้คลิปหนึ่งนะครับ เอาเป็นคลิปนี้แล้วกันนะครับ นี่นะฮะ เน็ตผมไม่ดีนะครับโอเคนะครับเป็นวิธีสร้างเพจ Facebook ด้วยมือถือ สองพันยี่สิบ นะครับ ผมทำคลิปนี้ขึ้นมา ก็หลายเดือนแล้วนะครับตอนนี้ยอดวิวที่ หนึ่งแสนสองหมื่นสองพัน นะครับ เก้าร้อยแปดสิบแปด วิวนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับว่า ไอยอดวิวหลักแสนเนี่ยมันได้รายได้เท่าไหร่นะครับ เราก็กดมาที่ตรงนี้นะครับ ไปยังผลวิเคราะห์ของวิดีโอนะครับ เขาก็จะมีบอกนะฮะเห็นไหมครับ จำนวนนะครับการดูแบบเรียลเรียลไทยนะครับแล้วก็จำนวนการดูพวกนี้นะครับ เวลาในการรับชมพวกนี้นะครับผู้ติดตามมาจากคลิปเนี้ยเพิ่มเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ รายได้นะครับตรงนี้นะครับเราโฟกัสตรงนี้นะครับกดเข้าไปนะครับ อันนี้มันจะมีวันที่หนึ่งถึงวันที่ยี่สิบแปดมีนานะครับมันเพิ่มมาสิบห้าเหรียญ ผมจะดูทั้งหมดตลอดอายุนะครับตั้งแต่ทำคลิปหรือว่าลงคลิปวันแรกนะครับจนถึงปัจจุบันนี้นะครับที่ได้ หนึ่งแสนสองหมื่นสองพัน วิวนะครับ มันตกอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบเหรียญดอลลาร์นะครับเห็นไหมครับผมลงสามสิบมิถุนาหกสามเห็นไหมครับ ถึงยี่สิบแปดมิถุมีนาหกสี่นะครับ รวมทั้งหมดทั้งสิ้นนะครับหนึ่งร้อยสิบเหรียญดอลลาร์นะครับสหรัฐนะครับ อันนี้เป็นยอดวิวหลักแสนนะครับหรือถ้าใครลง สามสี่ วันนะครับห้าวันหกวันหรือว่าอาทิตย์หนึ่งหรือว่าเดือนหนึ่งเนี่ยแล้วได้หลักแสนนะครับ ก็ รายได้มันก็จะไม่ไม่ต่างกันมากเท่าไหร่นะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาคำนวณกันนะครับว่า หนึ่งร้อยสิบเหรียญเนี่ยมันตีเป็นเงินไทยเท่าไหร่นะครับ ผมก็จะมีเป็นแอปตัวนี้นะครับเป็นแอปแปลงแปลงค่าเงินนะครับ หรือเปล่านะผมไม่แน่ใจเขาเรียกแบบไหนนะ กดเข้ามานะครับมันก็จะมีอ่า ดอลลาร์สหรัฐนะครับกับของไทยเรานะครับเราก็เลือกเป็นดอลลาร์นะครับ แล้วของไทยเนี่ยมันจะขึ้นเองนะครับเราก็กดไปหนึ่งร้อยสิบเหรียญ จุดเจ็ดเจ็ดนะครับ เห็นไหมครับ สามพันสี่ร้อยห้าสิบแปด บาทนะครับ คลิปเมื่อกี้นะครับ หนึ่งแสนสองหมื่นสองพัน วิวอ่ะ ผมได้ทั้งหมดนะครับ สามพันสี่ร้อยห้าสิบแปด บาทนะครับ แต่ว่ามันไม่ได้เข้าทีเดียว สามพันสี่ร้อยห้าสิบแปด บาทนะครับ มันจะทยอยเข้านะครับ คือมันรวมทั้งหมดนะครับ ตั้งแต่ลงคลิปมาจนถึงปัจจุบันนี้นะครับ ได้ทั้งหมดนะครับ สามพันสี่ร้อยห้าสิบแปด บาทนะครับ คือจะลงไปกี่วันกี่อาทิตย์กี่เดือนก็ตามนะครับ ถ้าครบ หนึ่งแสนวิวนะครับ เราสามารถเช็ครายได้แล้วก็มาแปลงค่าแบบนี้ได้นะครับ เราก็จะรู้ว่าเราได้เท่าไหร่นะครับ แต่ถ้านับเป็นเดือนนะครับ ก็นี่นะครับ เฉพาะเดือนมีนานะครับ เห็นไหมครับ เฉพาะเดือนมีนาก็ สิบห้า เหรียญนะครับ เฉพาะเดือนนี้นะครับ ปัจจุบันล่าสุดนะครับ ก็ สิบห้า เหรียญ สี่ร้อยหกสิบแปด บาทนะครับ ที่ได้จากคลิปเมื่อกี้นะครับ เดือนนี้นะครับ ถ้ารวมทั้งหมด หนึ่งแสนวิวก็อย่างที่เห็นนะครับ สามพัน กว่าบาทนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ มันไม่ใช่ว่าได้ทีเดียว สามพัน นะครับ เขาจะทยอยเฉลี่ยเข้าให้เราในทุกๆเดือนนะครับ แต่รวมทั้งหมดทั้งสิ้นนะครับ ที่ได้จากคลิปเมื่อกี้นะครับ ก็ สามพัน นิดๆนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับรายได้จากคลิปยอดวิว หนึ่งแสนวิวนะครับทุกคน
โอเคครับ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆสำหรับรายได้ที่ได้จาก YouTube นะครับสำหรับวิดีโอที่ได้หลักแสนนะครับ หรือว่า หนึ่งแสนวิวนะครับ ได้กี่บาทนะครับที่ถามกันเข้ามานะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับว่าเขาไม่ได้ให้เราทีเดียวเป็นก้อนนะครับ เขาจะเฉลี่ยให้เราในทุกๆเดือนนะครับ ก็อย่างที่ผมเฉลี่ยให้ดูนะครับ ว่าเดือนนี้ผมได้ สี่ร้อย กว่าบาทนะครับสำหรับคลิปนั้นคลิปเดียวนะครับเดือนหน้าต่อไปนะครับ หรือว่าเดือนต่อๆไปนะครับ จะได้อีกกี่บาทนะครับ ก็ไม่รู้นะครับ ก็ต้องรอลุ้นกันต่อไป ถ้าคนดูเยอะนะครับ อาจจะได้เยอะกว่า สี่ร้อย นะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้นะครับ จะเป็นประโยชน์ให้กับหลายๆคน แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะครับ ให้สู้ต่อไปนะครับ แล้วก็ให้ขยันลงคลิปบ่อยๆนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ